โอ้โหเยอะมากเลย กระรอก
บ่งบอกถึงความสมบูรณ์
เอออันนี้กาเหว่าเห็นไหมนะ นี่สหกรณ์ โอ้ถนน ถนนนี่นี่เส้นนี้เส้นนี้ เราต้องออกเส้นนี้แล้วแหละ เนี่ยต้องออกเส้นนี้ ถนนสวยเพราะถ้าตรงไปมันจะไปออกไกล เลี้ยวไป ออกตรงนี้ <coughs> ที่ผมชี้ให้พี่เบิร์ดดูจำได้ไหมว่าถนนนี่สวยจำได้ไหมพี่ นี่แหละครับ มันจะทะลุกันหมดเลย ถ้าตรงไปเนี่ยมันจะไปออกโน่นออก ออกออกไกล เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในแถวนี้ยังมีถนนลาดยางอย่างนี้อย่างดีเลยเห็นไหม
สวนสวย
ครับ โอ้พี่เบิร์ดดูขนุนดิเห็นไหมต้นนี้เดียวออกลูกแล้ว แสดงว่าหลังนี้เขาซื้อซื้อที่เห็นไหมเนี่ยเขามาซื้อแล้วเขาก็ปลูกบ้านดูดิอุดมสมบูรณ์มากเลยพี่ดูดิ เนาะ เออแบบ เป็นธรรมชาติอ่ะ เป็นบรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศธรรมชาติแถวนี้พี่ เนี่ยแถวนี้ผมว่ามีปลาพี่เบิร์ดแถวเนี้ย พี่เบิร์ดดูหลังเนี้ยเอาแค่หลังอย่างนี้ก็พอพี่เบิร์ดหลังนี้สวยไหมอย่างเงี้ย เออ เนี่ยพี่ดูมาปลูกหลังแค่นี้พอแล้ว อยู่ที่สวนนะพี่นะแล้วก็มีผลหมากรากไม้ไม่ต้องเอาหลังใหญ่หรอก หลังเล็กๆ เนี่ยแล้วก็ขุดบ่อเงี้ย เลี้ยงปลา ของพี่เบิร์ดหลังใหญ่ไปพี่
แล้วลูกอยู่
ต้องไป ซอยเป็นสองหลัง
แล้วลูกอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วแก่อยู่ข้างล่างกันเหรอ
เราแก่อยู่ข้างล่างดีครับผมจะได้ไปเวลาเนี่ยจะได้ไปหาผลไม้กินแถวนู้น
ได้เลยยินดียินดี
<laughs> แถวนี้จะมี กินยาหน่อยแต่ว่าชาวบ้านแถวนี้เขาอยู่เขาก็ชินแล้วแหละไอ้ ไอ้ <laughs> ไม่เอานะ <laughs> นานๆมาทีเขาเห็น นี่พี่เบิร์ดปลาเต็มเลยดูดิ
มาคนเดียวมันงับแน่เลย
<laughs> โอ้ขนุนขนุนลูกเบอเริ่มเลยขนุน
ปลาเยอะปลาเขา
ปลา
ไม่ใช่ปลาเรา
นี่ซ้ายมือนี่ก็มีปลา เห็นไหม เช้านี่กับบรรยากาศพาพี่เบิร์ดพาพี่นุมามา ชมบรรยากาศโอ้ยสวยเห็นไหม เช้าเช้าตื่นมาเสียงนกเสียงธรรมชาตินะพี่เนาะ เหมือนบ้านเราเลยพี่นุมา
บัวก็ก็เก็บขายไม่ได้เพราะวัดไม่มีคนเข้า
ไม่มีคน <laughs> แต่สวยนะต้องปล่อยให้มันแก่เห็นไหมบัวเงี้ย สวยอ่ะ
มันจะเนี่ยมันเพี้ยมันก็ลงจะกินเนี่ย
เพี้ยลง อย่างนี้จะมีป่าไหมอย่างเงี้ย ต้องถามพี่เบิร์ต
มีมีมี
โอ้ดูแปลงนาข้าวตรงนี้ดิ ที่
โอ้ประกัด
เออสวยนะพี่โอ้แต่ปล่อยน้ำเข้าเต็มเลยดูดิ อ่ารถอีแตนรถชาวบ้านเราอย่างนี้วิ่งเร็วนะอย่างเงี้ยเห็นนะ <laughs> อย่างนี้ไม่ธรรมดาวิ่งเร็วนะเนี่ย
น่าอยู่อ่ะเนาะแถวนี้น่าอยู่ดูสิผลไม้ก็ดูสิ
อ่า ครับเห็นนะดูสวนผลหมากรากไม้เต็มเลยดูดิ แถวนี้ยังเป็นหมู่สี่คลองโยงพุทธมณฑลอยู่ ข้างหน้าเฮ้ยไอตัวนี้ตัวนี้ระวังไอตัวนี้ <laughs> เอ๊ะ
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย หลบเลยนะเว้ยหลายคนนะ
มันวิ่งมาอย่างนี้พี่เบิร์ดเห็น โอ้พี่เบิร์ดขวามือดูดิพี่ซ้ายมือดูดิปลา
เลี้ยงไว้เนี่ย
<laughs> เลี้ยงไว้ก็เป็นไรเราจะขอเขาตัวสองตัวได้
ขอดีๆได้ขอไม่ดีเดี๋ยวลูกซองมา
เออ เนี่ยแสดงว่าหมาไปคุยเห็นไหมขยะ ว่าถนนสวยนะครับ ก็ทำดีนะ แสดงว่าพุทธมณฑลเนี่ย ตรงนี้เป็นเทศบาลเขาดูแลอบตดูแลหรือว่าของอะไรดูแลตรงเนี้ย สวัสดีครับป้า <laughs> โอ้เนี่ยเห็นไหมพี่น้องมา ซ้ายมือเขาขุดร่องเห็นไหมขุดร่องแล้วก็ปลูกเงี้ย เออสวยอะ ที่แถวนี้คง วาหนึ่งก็คงหลายตังค์อะพี่พี่เบิร์ต
ติดถนนดำอย่างเงี้ย
เออ คงหลายตังค์อะ วาหนึ่งอะ เนี่ยครับ น่าจะเป็นของสหกรณ์หมดละผมว่านะ เขาซื้อไว้แต่ไม่รู้ตรงไหนยังไงแบบไหนแล้วเราไปก็ เลี้ยวซ้ายถ้าเราตรงไปไปมันไปไปถนนสุดแล้วหรือว่าจะลงไปดู
สุดคลองนะ
สุดคลอง
ไปดูไหม
เอาไปดูปะตรงไป